สวัสดีครับกับผมนะครับช่องนะครับ MonMhaKhan88 นะครับวันนี้นะครับนำพระงั่งเศียรโล้นนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นตนที่ผมกล้าพูดว่าตรงนี้แรงนะฮะแรงมาก นะครับตนนี้เนี่ยผมประมูลแข่งกับเขามาได้ นะครับในราคาที่สูงอยู่เหมือนกันแต่คิดว่ามันคุ้มนะฮะมันคุ้มกับการที่ เราได้สิ่งที่ หาได้ยาก มันไม่ใช่แค่หาได้ยากแค่พิมพ์และของแท้อย่างเดียว นะครับแต่การใช้งาน บริบทต่างๆการผูกสายสิญจน์ลงคาถาการมัดสายสิญจน์อย่างเงี้ยการใช้มาแต่โบราณอย่างเงี้ยมันหายากจริงๆฮะ นะครับตรงนี้เนี่ยพอได้ของแล้วเนี่ยผมก็ได้โทรไปคุยกับเจ้าของนะเพราะ เขาต้องลงเบอร์ไว้หน้ากล่องพัสดุนะครับเขาก็บอกว่าเป็นองค์ที่ได้จากพระที่บุรีรัมย์ นะครับซึ่งเป็นเหมาบ้านแถวบุรีรัมย์มาแล้วพระเนี่ยนะครับพระสงฆ์ท่านเนี่ย เขา มาขายให้ นะครับบอกว่าตรงนี้แรงนะครับแล้วแกเนี่ยพระสงฆ์ท่านแก่แล้ว ก็เลยอยากนำเงินเนี่ยนะครับนำปัจจัยดีกว่านำปัจจัยไปทำบุญนะสร้างวัดสร้างอะไร ที่วัดที่แกอยู่ เจ้าของก็บอกว่า ก็ไม่ได้ ทางเจ้าของเก่านะฮะ ก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ถามว่าท่านอยู่วัดไหนนะครับก็เขาก็เหมาว่ามีหน้าที่เหมาพระมาขาย นะครับเขาก็อ่ะโอเคก็เช่ามาแล้วก็ถือทำบุญไป องค์นี้ประมูลแข่งกันหลายตังอยู่ นะครับแล้วการใช้งานต่างๆเนี่ย ผมดูว่า โอ้มีการผูกสายสิญจน์ นะครับมีการใช้นะครับตรงนี้เนี่ย น่าจะลงคาถาอาคมไว้ด้วยนะครับดูคราบสนิมเขียวคราบอะไรขึ้นการใช้งานนะครับเนื้อนะครับเหลืองอมเขียวเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับมีเส้นทาทองลงมาเส้นวิ่งทองลงมานะครับ นี่ครับ ใต้ฐานดินแดงมีตะไบเก่าตะไบเดิมนะครับ อย่าแปลกใจถ้ามีตะไบนะฮะพิมพ์ใหญ่ส่วนใหญ่จะมีตะไบบ้างไม่มีบ้างนะครับ แล้วแต่การหล่อมานะครับแล้วแต่ช่างที่ตะไบด้วยนะครับ ตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์ทั้งการใช้งานสมบูรณ์ทางด้านประสบการณ์ต่างๆนะครับแต่เสียดายที่เจ้าของเก่าก็ไม่ได้ถามว่า มีประสบการณ์อะไรบ้าง นะครับเราต้องเข้าใจบริบทที่เขาเป็น เขาเรียกว่าเหมาพระนะฮะก็ซื้อๆนะครับก็ได้จบๆไป นะครับแต่หลวงพ่อที่นำมาขายจากบุรีรัมย์เนี่ยนะครับก็บอกว่า ตัวนี้แรงอยู่นะครับแกใช้มานานแล้วแล้วแกก็แก่แล้วแหละ นะครับจะนำปัจจัยเนี่ยไปช่วยสร้างศาลาวัดช่วยบำรุงวัดต่างๆตรงนั้น ก็ไม่เป็นไรนะครับเจ้าของเก่าก็ซื้อมานะครับซื้อมา นี่ฮะ สวยมากครับองค์นี้ถือว่าสวยมาก ตัวนี้แรงมากไม่ผมเจอแบบเนี้ยนานๆจะเข้ามาทีนะถ้าสมมติคุณดูไทม์ไลน์ของพระผมเนี่ยแบบเนี้ยรู้สึกว่าจะสำหรับเศียรโล้นน่าจะเป็นตนแรกจริงๆ ที่มาบริบทแบบนี้นะโอ้โหขลังมากก็พูดว่าขลังขลังมากจริงๆดูการใช้งานคุณธรรมชาติมากดู ธรรมชาติสุดๆจริงๆนะครับอันนี้มาให้ชมนะฮะ เศียรโล้นพิมพ์ใหญ่สังขวานรนะครับไม่มีตอกตะปูนะไม่มีตอกตะปูหน้าฐาน นะเป็นยุคแรกๆจริงๆก็ยุคทุกยุคแหละยุคเดียวกันแหละขึ้นอยู่กับว่าช่างตอกตะปูหรือไม่ตอกตะปูเท่านั้นเอง นะครับ อันนี้มาให้ชมกัน นะครับสวยองค์นี้สวยจริงๆนะครับเชื่อว่า ไม่เจอองค์ที่สองหรอกแบบนี้ถ้าเจอคงเป็นบริบทอย่างอื่นแล้วกันเป็นบริบทอย่างอื่นนะฮะ นี่ครับ องค์จากพระที่บุรีรัมย์ขมังเวทครับอันนี้องค์ขมังเวทนะฮะนี่ครับเอามาโชว์กัน